อัปเดตข่าววันที่ 20 มิถุนายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของชาติตะวันตกนะครับ แล้วก็นาโต้นะครับที่ออกมาประกาศเรื่องการสนับสนุนยูเครนนะ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะครับ เอาคอยนะครับที่มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะ เมื่อเช้านี้นะครับ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนจะเริ่มไปที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับในเช้านี้กับเพื่อนดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะปิดแท่ง day แล้วนะครับในช่วง 7 โมงนะตอนนี้ราคา Bitcoin ก็ดีดกลับขึ้นมานะครับหลังจากมีการทะลุนะครับ แนวรับที่เป็นจุดสูงสุดเก่านะครับในปี 2018 นะครับลงไปก็คือตอนช่วงระดับราคา 19,700 นะก็มีการเบรกลงไปแล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้พอร์ตของผมเองเนี่ยระเบิดไป 1 อันนะครับที่มาอัพให้กับเพื่อนดูในคลิปที่แล้วนะครับก็สูญเงินไปประมาณ 200,000 เนาะแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1 อันนะครับแล้วก็มีการเทรดแก้กลับมาเพิ่มอีก 2 อันด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆว่าเราจะสามารถแก้สถานการณ์นี้ได้ไหมนะครับจากการที่มันลงไปแตะตัวจุด liquidation ของผมเนี่ยแล้วก็ระเบิดไปนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตซับตลาดกันก่อนเนาะแล้วก็เรื่องพอร์ตเนี่ยจะมาอัปเดตเป็นคลิปให้กับเพื่อนๆดูนะครับในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้ ตัวตลาดนะครับภาพรวมตอนนี้ก็มีการดีดกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้มันมีการปิดแถวๆนี้ได้นะครับก็จะมีลักษณะของ engulfing เกิดขึ้นนะครับเป็นแท่งแรกเลยก็คือเป็นสัญญาณการกลับตัวอีก1อันนะครับแล้วก็เรื่องตัวราคาที่มันเบรกลงไปเนี่ยถ้าเกิดมีการเบรกกลับขึ้นมาในแท่งเดียวเลยเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า bear trap นะครับก็คือกับดักที่คิดว่าน่าจะเป็นหมีนั่นเองนะครับคราวนี้เราต้องมาดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้นะครับคราวนี้ ตัวราคา Bitcoin นะที่เป็นราคาเทียบกับเงินบาทเนี่ยก็ดีดกลับขึ้นมายืนแถวๆโซน 700,000 ได้อีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ลงไป bottom นะครับตูดแบบลึกที่สุดเนี่ยประมาณ 602,000 นะครับก็ดีดกลับขึ้นมาละแล้วก็ ฝั่งของดาวโจนส์ NASDAQ เนี่ยวันนี้ยังไม่มีการอัปเดตเพราะว่าตลาดยังไม่เปิดนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับในฝั่งของทองคำเนี่ยก็ยังยืนอยู่ในกรอบที่เป็น trend line ของเราได้นะที่ผมวางกรอบไว้นะครับประมาณนี้ก็ยังยืนอยู่ได้นะครับแต่อยากจะให้ดู Bitcoin ซะมากกว่านะเพราะว่าการกลับตัวเนี่ยมันมีสัญญาณบ่งบอกแล้วนะครับตอนนี้เนาะในการดูของเรานะครับคราวนี้ฝั่ง ETH เนี่ยก็มีสัญญาณการกลับตัวเหมือนกันนะแล้วก็ ดูเหมือน ว่าจะเป็น bottom ละในรอบนี้นะครับก็ไม่ได้ แนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็ต้อง มีการใช้วิจารณญาณแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะครับในการลงทุนของตัวเองด้วยนะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของ Dogecoin เนี่ยวันนี้มีข่าวที่จะมาคุยกับเพื่อนนะว่าทาง Elon Musk เนี่ยเขาก็ยัง support อยู่นะแล้วก็ราคาดีดกลับขึ้นมาแรงกว่าตัวอื่นเลยนะฮะคราวนี้ มีอันอื่นที่จะดูกันอีกไหมนะในฝั่งของ DXY นะวันนี้ก็ยังไม่มีการขยับเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวแรกดีกว่าว่าข่าววันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับข่าวแรกเนี่ยในฝั่งของ ยูเครนเนี่ยก็จะมีการสู้รบมีสงครามเกิดขึ้นนะในฝั่งของรัสเซียเนี่ยต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานละตอนนี้ทางนาโต้เนี่ยเขาได้ออกมาพูดนะว่าสงครามเนี่ยมันน่าจะมีการยืดเยื้อนะครับไประยะเวลาหนึ่งเลยแล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องอาคารขาดแคลนพลังงานนะครับแล้วก็อาหารด้วยนะครับทั่วโลกเลยนะครับที่จะยืดเยื้อไปนะครับแต่ทางนาโต้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ทำการเตรียมนะที่จะ support ทางฝั่งของยูเครนนะต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากนี้ก็ต้องรอดูนะว่าสงครามเนี่ย จะเป็นไงต่อไปนะครับก็มีคนที่ support เป็น back อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะฮะก็ยังยืดเยื้อกันอยู่นะครับโอเคคราวนี้มาดูในฝั่งของอิตาลีกันบ้างว่า อิตาลีเนี่ยตัวเลขการขาดแคลนนะครับอาหารแล้วก็พวกพลังงานต่างๆเนี่ยพุ่งนะครับสูงสุดเลยนะครับในรอบ70ปีนะครับอันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาแบบนี้ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าฝีที่มันจะเริ่มปริออกมาเรื่อยๆนะในแต่ละประเทศนะครับตอนนี้อิตาลีนะตัวเลขมันก็โชว์มาแล้วนะครับว่ามีการขาดแคลนนะครับพลังงานแล้วก็อาหาร พุ่งสูงสุดเลยนะครับคราวนี้ในฝั่งของเรื่อง CoinGlass นะก็มีตัวเลขนะครับที่จะมาอัปเดตเพื่อนๆเนาะในเรื่อง จุด liquidate นะครับที่มีคน liquidate ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ 80,000 คนนะครับเทรดเดอร์ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็เรื่อง total liquidate นะครับที่พุ่งไปประมาณ300 กว่าล้านนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเห็น peak ๆนะ มันจะขึ้นมาแถวโซนประมาณ ฝั่ง long แล้วก็ฝั่ง short เนี่ยรวมๆประมาณพันล้านนะครับที่ peak ๆนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ peak มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเมื่อวานนะก็จะมีคนที่เปิดฝั่ง short นะครับที่โดน liquidate ด้วยอาจจะต้องดูตัวเลขนะครับที่มาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันตลาดเพิ่งดีดกลับขึ้นมานะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งบ้านเรากันบ้างว่ามีข่าวนะว่าคนเนี่ย ที่เทรดคริปโตนะครับขาดทุนในคริปโตเนี่ยแล้วก็ไป ชิงทองนะครับมูลค่า60 บาทเลยนะครับกลางเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมอยากจะมาคุยกับเพื่อนนิดนึงว่า เราควรจะต้องมีการจัดการเงินนะหรือว่า money management นะครับให้ดีเนาะเพื่อที่จะไม่มีเอฟเฟกต์ต่อความเครียดนะครับต่อ การใช้ชีวิตประจำวันนะครับพอเราเสียเงินปุ๊บแล้วเราไปตัดสินใจทำอะไรที่มันผิดพลาดแบบนี้มันอาจจะทำให้เรามีผลกระทบต่อครอบครัวนะครับหรือว่าต่ออนาคตของเรา ในระยะยาวได้เลยนะครับก็ไม่ได้บอกว่าเราเองเก่งเนาะแต่อยากจะเตือนเพื่อนๆนะว่าบางคนที่หน้ามืดอะไรเงี้ยนะครับเข้าไปเทรดโดยที่ไม่มีการวางแผนไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ตามมาได้นะครับโอเคคราวนี้ เรามาดูข่าวกันในฝั่งของ Cointelegraph บ้างว่าเขามาอัปเดตว่าทาง Elon Musk เนี่ยได้มีการทวิตนะใน Twitter ของเขานะครับว่าเขาเองเนี่ยยังจะ support Dogecoin อยู่นะครับแล้วก็ได้มีการเข้าซื้อเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ ตัว Twitter ที่เขาบอกว่า I will keep supporting Dogecoin นะครับแล้วก็เรื่อง community ของ Dogecoin เนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดคุยนะครับกับทาง Elon Musk แล้วก็เหมือนจะชมเลยนะว่าขอบคุณที่มา support เราอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าหลังจากนี้นะครับมันจะเป็นจุด bottom แล้วไหมของ Dogecoin นะแต่ซึ่ง Elon Musk เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ทวิตหลายๆรอบนะล่าสุดเนี่ยก็มีเรื่องฟ้องใช่ไหมที่ SEC เนี่ยเขาได้มีการฟ้องร้องนะครับซึ่งตัวเลขค่อนข้างสูงเลยนะ รู้สึกว่าจะ 9 ล้านล้านบาทนะครับที่เขาเอา Tesla แล้วก็ SpaceX เนี่ยไปเหมือนปั่นราคานะครับตัว Dogecoin นะครับทาง SEC เนี่ยก็เลยมีการฟ้องเขานะครับแต่เขาก็ยังออกมาทวิตนะว่าเขาเนี่ยยัง support Dogecoin อยู่นะครับก็เหมือนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะในฝั่งของ Elon Musk นะฮะ คราวนี้มาดูในฝั่งของเอลซัลวาดอร์กันนะครับว่าตัวประธานาธิบดีเนี่ยเขาได้ออกมาพูดนะถึง ตัวช่วง bear market หรือว่าช่วงตลาดขาลงตอนนี้นะว่า ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลนะเดี๋ยวให้ดูทางฝั่งของ Twitter นะครับจะ refresh นิดนึง เขาบอกว่า I see that some people นะครับกำลัง worry ในช่วงนี้อยู่นะครับสำหรับตลาด Bitcoin นะครับแต่เขาบอกว่าให้เราหยุดนะที่จะดูกราฟนะครับแล้วก็ไป enjoy life นะครับในการที่จะเราลงทุนในฝั่งของ cryptocurrency หรือว่า Bitcoin นะครับก็เอลซัลวาดอร์เนี่ยมีการถือ Bitcoin ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีการ adoption จริงๆนะในประเทศของเขานะครับก็เขาน่าจะโดนโจมตีช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า Bitcoin มีการ drop ลงมานะกว่า 70%เลยนะครับจากยอดนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกัน ในเรื่องการอัปเดตนะอัปเดตตลาดที่ทาง Cointelegraph นะครับเขาได้มีการอัปเดตกันนะครับ week นี้เขาก็มีการพูดถึง BTC มีพูดถึง SOL LTC นะครับ Link แล้วก็ BSV นะครับก็มาดูกันว่าเขาพูดถึงยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ตลาดภาพรวม Bitcoin นะมีการบวกกลับขึ้นมาประมาณ 14%นะครับจาก bottom นะที่ผมได้มีการอัปเดตใน Facebook นะครับแล้วก็ ETH เนี่ยบวกกลับขึ้นมาประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็ขึ้นมาอยู่ในโซนเหนือ 1,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ Bitcoin ก็ขึ้นมาเหนือ 20,000 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันว่าเขาพูดคุยกันยังไงนะครับในฝั่งของ Bitcoin นะเขาบอกว่า มันมีการวิ่งเป็นโซนนะ ลงมาแล้วก็น่าจะมีแนวต้านแถว EMA นะครับEMA แถวประมาณ 25,000 นะที่น่าจะกลับตัวขึ้นไม่ได้นะครับแล้วก็ ฝั่งของ 4 ชั่วโมงเนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วแล้วก็มีสัญญาณนะครับ divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ผมก็ได้ บอกเพื่อนๆคุยเพื่อนๆมาสักช่วงหนึ่งละนะครับ คราวนี้ฝั่งของโซเป็นยังไงโซเนี่ยมีการทำ divergence เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะ อันนี้เป็นกราฟ daily นะครับ นั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วง May ละนะครับ ก็ drop ลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็เหมือนจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าโซเนี่ยมันมีการกลับตัวเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้ตลาดได้ปิดไปละนะครับในภาพ day นะครับ ภาพ day เนี่ยก็มีลักษณะของ engulfing เกิดขึ้นแล้วนะครับ 1 จุดนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกราฟโซนิดนึงดีกว่าว่าโซเนี่ยอ่ะโอเค โซมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเหมือน Bitcoin นะ ผมว่า Bitcoin น่าจะสวยกว่านะครับสำหรับตัวโซนะ โอเค คราวนี้มาดูที่ LDC นิดนึงดีกว่า เขาบอกว่า LDC เนี่ยเหมือนจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับรู้สึกว่าจะเป็น Litecoin นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Litecoin 4 ชั่วโมงนะ มีการ break resistance นะครับขึ้นมาละนะครับ แล้วก็ support line เนี่ยเป็นลักษณะของแนวล่างที่เขาตีเป็น trend line นะครับให้กับเราดูนะ โอเคสำหรับตัวลิงก์นะลิงก์มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่ามีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น ก็ต้องดูนะว่าพอมี divergence เนี่ยแล้วมีการระเบิดของ volume ระเบิดของราคาที่มันมีการเบรกขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในการกลับตัวนะครับ BSV นะครับ BSV ก็มีการกลับตัวเกิดขึ้นนะเขาบอกว่า มันมี positive divergence เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มี support line นะครับที่เขาวางไว้แล้วก็ resistance เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่เป็น trend line นี้นะครับ ก็ต้องรอดูกัน จากที่ดูนะ น่าจะอยู่แถวประมาณ 70 ดอลนะครับสำหรับ BSV นะสำหรับแนวต้านนะครับ ก็อันนี้เป็น BSV สำหรับ 4 ชั่วโมงนะก็ค่อนข้างสวิงอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาละ นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตทั้งตลาดนะครับ แล้วก็อัปเดตทั้งข่าววันนี้กับเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของรัสเซียนะยูเครนนะครับสงครามที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ทางนาโต้เนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะ support ยูเครนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝั่งของคริปโตเคอเรนซีบิตคอยนะครับที่มีการดีดตัวกลับขึ้นมา 15%นะครับที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ